สวัสดีค่ะนินะคะจากช่อง Ni Nin in Myanmar นินินเชียงตุงค่ะก็เมื่อกี้นะคะนี่เพิ่งดูข่าวเนาะที่วันที่ 22 ที่ผ่านมาเนี่ยiPhone 15 วางจำหน่ายเป็นวันแรกนะคะและประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในกลุ่มประเทศกลุ่มแรกที่ได้จำหน่ายอย่างเป็นทางการด้วยเนาะแล้วนี่ก็แบบอึ้งมากคือก่อนหน้านี้เราทำงานตลอดเราแทบจะไม่ได้ตามข่าวตามอะไรเลยแต่ช่วงนี้ว่างเนี่ยวันว่างเยอะเนาะพอดูข่าวแล้วนี่ตกใจมากคือคนไปต่อแถวนี่แบบเยอะมากเหมือนเขาแจกฟรีเลยอะเนาะแล้วก็ไป แล้วคิวแรกที่ไปรอเนี่ยไปรอตั้งแต่ตี 3แล้วฝนตกปรอยๆด้วยอะเราแบบโอ้โหเขาขนาดนั้นเลยเหรออย่างเงี้ยค่ะแล้วอีกอย่างราคา iPhone มันก็ไม่ได้ถูกๆอะเนาะราคา iPhone เครื่องนึงก็เกือบๆเท่ากับทองคำแท่ง1 บาทแล้วอะเนาะทีนี้นี่ก็เลยแบบโอ้มันขนาดนั้นเลยเหรออย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นตัวนี้เองอะเนาะเราใช้ iPhone 10อะ เราจะเปลี่ยนรุ่นใหม่นี่เรายังคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกเงี้ยเนาะแต่พอเห็นข่าวนี้แล้วนี่แบบโอ้เขาขนาดนี้เลยเหรออย่างเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างที่จะตกใจมากทีนี้ก็เลยไปหาข่าวที่เมียนมาเขาลงเกี่ยวกับข่าวนี้แล้วก็ไปเห็นคอมเมนต์ของชาวเมียนมาที่เข้ามาเม้นต์กันนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะก็เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าชาวเมียนมาเม้นต์เกี่ยวกับ ที่เขาไปต่อคิวซื้อ iPhone 15 กันยังไง คอมเมนต์แรกนะคะบอกว่า คนอย่างเราเนี่ยเราใช้คุยกับใช้เล่น Facebook 2 อย่างเท่านั้นเราใช้ Samsung ราคา 7,000 8,000 ก็พอค่ะ แล้วก็คอมเมนต์ที่2นะคะเขาบอกว่า กลัวมันจะหมดหรือไงถึงจะต้องไปต่อแถวแย่งกันขนาดนี้ค่ะ คอมเมนต์ที่3นะคะเขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องขนาดนี้ไหมออกใหม่แล้วอีกอาทิตย์หนึ่งไปซื้อมันก็ไม่ต่างอะไรกันเนาะค่ะ อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะเขาบอกว่าโอ้ iPhone นะเอามือก่ายหน้าผากแล้วคิดดูประเทศที่ถือขวดพลาสติกเปล่าแล้วไปต่อคิวซื้อน้ำมันพืช กับประเทศเพื่อนบ้านที่ต่อคิวเพื่อซื้อ iPhone เหนื่อยมาก ค่ะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยน้ำมันพืชในประเทศเมียนมาราคาขึ้นสูงมากนะคะทำให้ คนที่เขาหาเช้ากินค่ำอย่างเงี้ยเนาะต้องไปต่อคิวซื้อน้ำมันพืชที่รถของรัฐบาลเอามาขายในราคาที่ถูกค่ะ โอเคอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะเขาบอกว่าถ้าไม่รู้เนี่ยนึกว่าเขาแจกฟรีนะนี่ค่ะ อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่ามุทิตาปวาเปบาเตก็คือมุทิตาด้วยความพลอยยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีนั่นเองค่ะอีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าจะไปต่อแถวเพื่อที่จะไปถ่ายรูปลงโซเชียลค่ะอีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าอันนี้คือไม่รู้นะขอถามหน่อยนึง iPhone 15 เนี่ยขายแค่วันนี้แล้วมันจะหมดเลยหรือเปล่ามันจะไม่มีวันอื่นแล้วใช่ไหมค่ะ และอีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า ส่วนมากก็จะเป็นนายหน้าซะส่วนใหญ่หรือเปล่านะคะ อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าประเทศคนอื่นเจริญถึงขั้นที่ต่อแถวเหมือนให้ฟรีค่ะ อารมณ์ประมาณแบบประเทศคนอื่นคือเจริญแล้วไปต่อแถวซื้อในราคาแพงๆคันนี้เหมือนแบบให้ฟรีได้ประมาณนี้เนาะแล้วก็อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าประเทศเมียนมาเนี่ยยังต้องถือขวดพลาสติกเปล่าเก่าๆแล้วก็ไปต่อแถวเพื่อที่จะซื้อน้ำมันพืชค่ะ อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะเขาบอกว่าประเทศคนอื่นเนี่ยต่อแถวเพื่อที่จะซื้อ iPhone ส่วนประเทศของเราเนี่ยคนพื้นฐานรากหญ้ากับคนชนชั้นกลางจะต้องถือขวดพลาสติกเปล่าแล้วไปต่อแถวซื้อน้ำมันพืชแทนที่ประเทศเราจะก้าวหน้าต่อแต่กลับถอยหลังอีกอ๋อโชคดีจริงๆที่เกิดในประเทศเมียนมาค่ะแล้วก็อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะบอกว่าน่าสงสารจังค่ะ <laughs> อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าเราอยู่ในประเทศที่สมัยก่อนที่ไม่รู้ว่า iPhone คืออะไรค่ะ อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าซื้อแล้วจะบินขึ้นท้องฟ้าใช่ไหมค่ะ ส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าต่อแถวเหมือนกันแต่จุดประสงค์ในการต่อแถวไม่เหมือนกันค่ะ อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าอ๋อแบบนี้ใช่ไหมที่หาความทุกข์ใส่ตัวเองค่ะ แล้วก็อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่ามันก็เป็นกรรมอย่างหนึ่งเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวเน็ตเมียนมานะคะที่เข้ามาคอมเมนต์เกี่ยวกับการต่อคิวซื้อ iPhone กัน คือหลายๆคนแบบตกใจมากอะราคามันก็ไม่ได้ถูกๆด้วยอะเนาะแต่คนไปต่อคิวซื้อกันแบบเหมือนเขาแจกฟรี <laughs> เหมือนเขาให้ฟรีอย่างนี้เลยเนาะก็หลายๆมุมมองนะคะบางก็อาจจะชอบในแบรนด์นี้เพราะว่ามันใช้ดีจริงๆเนาะบางก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะมันไม่คุ้มหรือเปล่าเพราะว่าราคาก็เกือบเท่ากับทองคำแท่ง1บาทแล้วอย่างเงี้ยค่ะหรือบางคนก็มีกำลังซื้อในการใช้จ่ายหรืออะไรแล้วความชอบส่วนบุคคลคือความคิดหลายๆอย่างเนาะหลายคนก็หลายความคิดเห็นนะคะก็ไม่เหมือนกันเนาะอันนี้ก็เอามาเล่าสู่กันฟังค่ะก็สุดท้ายนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องนินิน in Myanmar นินินเชียงตุงด้วยนะคะท่านไหนมีคำถามอะไรยังไงอยากจะรู้อะไรยังไงเกี่ยวกับประเทศเมียนมาก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะก็ขอบคุณทุกท่านมากที่คอย support และให้กำลังใจช่องนินิน in Myanmar นินินเชียงตุงค่ะลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ